หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคน น้องไบร์ทเป็นแฟนพันธุ์แท้ชินจังพ่อแบงค์เลยขึ้นเครื่องบินมาถึงประเทศญี่ปุ่น เพื่อมาซื้อของเกี่ยวกับชินจัง แต่พ่อแบงค์ไม่ให้ซื้อง่ายๆนะพ่อแบงค์จะต้องถามก่อน มีคำถามทั้งหมด หก ข้อ เพื่อที่จะถามว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงหรือเปล่า เข้าไปในช็อปเลยครับ นี่ช็อปชินจัง มีชินจังเยอะเลย ชินจังใส่ชุดนักบิน ชินจังเป็นกัปตันบิน นี่ชินจังของแท้แน่นอน แล้วก็ชินจังชอบกินอะไรครับคำถามที่หนึ่ง
ช็อกโกบี
พาไปดูช็อกโกบีหน่อย ขนมที่ชินจังชอบกินเป็นแบบไหนครับ เร็ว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 ใช่ถูกต้อง นี่คือกล่องขนมช็อกโกบีชินจังชอบกินมากๆ ข้อที่สองชินจังมีแม่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรติ๊กตอก
มิซาเอะ
มิซาเอะพาไปดูครับมิซาเอะมิซาเอะมิซาเอะอยู่ไหนมิซาเอะเอาละครับ หาเจอไหม เป็นรูปอะไรก็ได้ที่เป็นมิซาเอะนี่มิซาเอะข้อที่สามชินจังมีพ่อชื่ออะไรครับ
<laughs> ฮิโรชิ
ฮิโรชิอะไรยังไม่หมดชื่อเต็ม
ฮิโรชิ
ชื่อเต็ม
โนฮาร่าไง โนฮาร่าฮิโรชิ
โอเคไปตามหาโนฮาระฮิโรชิให้เจอ
ก็โน
ไหน นี่ไง
โนฮาร่ามิซาเอะโนฮาร่า
อันนี้คือ
ฮิโรชิ
ฮิโรชิโนฮาระอันนี้
โนฮาร่าต้องต้องโนฮาร่าก่อน
ต้องโนฮาระก่อนเหรอจริงปะ
จริง
โอเคแฟนพันธุ์แท้เขาบอกโนฮาระฮิโรชิโนฮาระมิซาเอะโนฮาระชินโนสุเกะคำถามข้อที่สี่ชินจังมีน้องชื่ออะไร
หิมะ
ติ๊กตอก
หิมะจัง
ชื่อเต็มติ๊กตอก
หิมะวาริ โนฮาร่า
ใช่
หิมะวาริ
ถูกต้องโนฮาระฮิมาวาริคือคนนี้คำถามข้อที่ห้าข้อที่ห้าแล้วนะชินจังมีสัตว์เลี้ยงก็คือ ตัวอะไร
ชีโร่
เป็นตัวอะไร
สัตว์ สัตว์หมาหมา
เป็นตัวอะไร เป็นตัวหมานี่เราต้องพาไปหาหาชิโร่ตุ๊กตาที่เป็นนิ่มๆชิโร่นิ่มๆเร็วนับหนึ่งถึงยี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่นี่ชิโร่นุ่มนิ่มบ้านของชิโร่อยู่ไหนข้อที่หกข้อสุดท้าย
หมาที่ สายไหม เกาจุ๊จู นี่
นี่บ้านของชิโร่มีชิโร่อยู่ข้างในด้วย
นี่โรงเรียนฟุตบะ
อ๋อหนูรู้จักโรงเรียนด้วยเหรออันนี้คือรถโรงเรียนใช่ไหมครับ
โรงพยาบาลใช่
รถโรงเรียน โรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนอะไร
โรงเรียนฟุตบะ
โอเคตอนนี้น้องไบร์ทตอบคำถามแฟนพันธุ์แท้ครบทุกข้อแล้วพ่อแบงค์จะให้น้องไบร์ทหยอดเหรียญเซอร์ไพรส์ไป
ขอ ขอห้าได้ไหม
ได้ได้นี่ถ่ายรูปกับชินจังก่อนถ่ายรูปกับชินจัง
我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵。วันนี้ไปอยากได้
อยากได้อะไรเป็นของของรางวัล
พาเลตตา ตา
อ๋อ
อายแชโดว์
นี่มันเป็นอายแชโดว์ที่ทาตาแต่ว่ามีฝาที่เป็นรูปชินจัง
อายแชโดว์ ทาได้จริง
ทาได้จริงเหรอหยอดเลยครับห้าร้อยเยนเราใช้ทั้งหมดห้าเหรียญเดี๋ยวก่อนครับหยอดครบแล้วเรามาเลือกก่อนว่าอยากได้อันไหน
ใช่ ทุกอันอยากได้อันนี้กับอันนี้
อยากได้อันนี้กับอันนี้พ่ออยากได้อันนี้กับอันนี้แต่ว่าอันนี้ไม่เอานะถ้าได้อันนี้ถือว่าผิดพลาด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพ่อไม่ชอบหมู
เป็นสีไงสี
พ่อไม่ชอบหมูอุ้ยทำไมได้หมูเหรอเป็นสีชมพูอ่ะ
ไม่รู้
นั่น งั้นเรามาลุ้นกันครับว่าน้องไบร์ทได้อะไร ห้ามเอาหมูนะนี่หมูไม่เอา อันนี้ได้ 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 อันนี้อันนี้คือดีสุด อันนี้คือ secret
ไม่ไม่ต้องเอา
ชินจังชุดนอน secret เรามาแกะดูกันครับ
ออกมาแล้ว
อุ้ยถุงดำ
แหวงยังไม่เห็นนะ
อุ้ยอย่าเพิ่งเห็น อย่าเพิ่งเห็นการ์ด ตอนนี้เรายังไม่เห็นการ์ด อ่ะบิงบิงดูการ์ดบิงบิงดูการ์ด มีการ์ดด้วยทุกคน ตอนนี้น้องบิงน่าจะรู้แล้วนะ มันมีการ์ดอยู่ ไว้เปิดมาแล้วเหรอ
พ่อมันไม่ใช่การ์ด
ตัว secret เหรอ
ช็อกโกบี
โอ้ย ได้ช็อกโกบี
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลทาได้จริงเหรอ เฮ้ย ทาได้จริง น่าเก็บมาก บิงบิงเอาไหม น่าเก็บสะสมมาก นี่มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทาได้จริงนะครับ น้องไบร์ทได้ช็อกโกบี แต่เราอยากได้ชินจังชุดนอนอ่ะ หรือ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้น้องบิงกดมั่งได้ไหมอ่ะ เนาะน้องบิงเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเปล่า เป็นใช่ไหม โอเค ไปดูกันครับ
ว้าว
บิง ฮิโรชิโนฮาระ
เดี๋ยว
ชิโร่
เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่
ชินโนสุเกะ หิมะจัง มิซาเอะ เก่งมาก
ชินจัง
อะไรหรอ
นี่อันนี้
กล่องเนี้ยเหรอ
ใช่
กล่องนี้คือกล่องใครอ่ะ ไม่รู้จักไบร์ทรู้จักไหม
ชินจัง
ชินจัง
บวกมาบวกคาซามะคุง
ชินจังรวมร่างกับคาซามะคุงที่เป็นเพื่อนรัก
บวกกับมาซาโอะคุง
บวกมาซาโอะด้วยกลายเป็น
แล้วก็บวกกับบูริบูริไซมอน
เออเอ้ยหิวจังเลย
บุริบุริไซเอมอนคืออะไร
คือ
หมูเหรอ
ถ้า ถ้าเป็นใช่ไอตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้ชื่อว่า ขออีกทีหนึ่ง
บูริบูริไซมอน
บุริบุริไซเอมอน
ใช่
อ๋อ จริงเหรอ
จริง
อ๋อ
จะมาตอนที่ชินจังต่อสู้
รวมกัน รวมกันเป็นคนนี้
อันสุดท้ายแล้ว
อุ้ย ใช่ ชิ้นสุดท้าย last one เลยอ่ะ น้องไบร์ทรู้ทุกตัวเลยอ่ะ นี่ไบร์ทหน้ากาก หน้ากากแอคชั่นนาฬิกาปลุก
นาฬิกาปลุก
อ๋อ เหมือนของชินจังในเรื่องเลยอ่ะ
ใช่มันคือของชินจังในเรื่อง
แล้วนี่ก็คือโคมไฟเหรอ
ใช่ ใช่โคฟาชิโร
แล้วนี่ก็คือ
่
ตูดดินสอ แล้วนี่ก็คือไพ่ชินจัง อ๋อที่ไพ่ชินจังเปิดมาเป็นแบบนี้
ไพ่แบบ
ถุงเท้าชินจังคือเยอะมาก เนอะถ้าเป็นเด็กผู้ชายอ่ะ ถุงเท้าใส่ได้ทุกวันเลยอ่ะ ถุงเท้าชินจังมีทั้งหมด สี่สิบ ลวดลาย ดูสิทุกคน โบจัง นี่เนเน่ อันนี้ใช่เนเน่ไหมไบร์ทบิง เนเน่และไอจังอ่ะ
ใช่
มีรูปไอจังบ้างไหม ไอจังจะไม่ค่อยออกเยอะใช่ไหม อุ้ย
ว่า
นี่
เคย
ทุกคน เราเจอออมสินกระปุกออมสินชินจัง
ห้ามกดนะห้ามกด
ลองลอง test ได้นี่ไง test ได้ test ได้
ได้หรอ
พ่อแบงค์ลองเอามือวางนะ หุย ออกมาเป็นชินจังหรือเปล่ามาแล้ว ขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงด้วยไอ้ชินจัง
มีช็อกโกบีด้วย
อุ้ย ทุกคนถ้าเราเอาเหรียญบาทวางหรือเหรียญสิบวางอ่ะชินจังเขาก็จะมาแอบเอาไป
นี่บิง ชินจัง
เป็นกล่องเป็นกล่องออมสินที่เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ
ชินจังชอบพี่นานาโกะ
นั่น
แล้วคนนี้ชอบคนนี้
โอ้โห น้องไบร์ทเจออะไรครับอะไรอ่ะ อุ้ยแบบอันใหญ่เหรอ
เป็นแบบสมุด
อ๋อเป็นสมุดสมุด
พ่อแบงค์
ครับ
ชินจังชอบพี่นานาโกะ
ใช่ชินจังน่ะมีลูกศร
ไอจังชอบชินจัง
ชอบชินจังใช่แต่แต่มาซาโอะชอบไอจัง
แล้วก็ ใช่แล้วก็
และ และอันนี้อ่ะคนนี้ชื่ออะไร
คา
คาซามะคุงชอบใคร
คาซามะคุงชอบโมเอพี
โมเอพี
พอไปเล่นข้างนอกก็เปื้อนเต็มไปหมดเลยอะเนาะ
งั้นโมเอพีฮัสึกิจังรีบไปทำความสะอาดห้องน้ำแล้วรีบอาบน้ำกันซะสิ
ทำความสะอาดห้องน้ำนี่น่าเบื่อชะมัดเลย จะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ
โมเอ
นี่นี่ทุกคนรู้หรือเปล่า
แล้วก็
และคนนี้คนนี้แม่ของไอจัง
ชอบ
แม่ของเนเน่จังชอบต่อยกระต่ายเป็นที่ระบายอารมณ์ปุ๊บมีกระต่ายไหมเออร้านนี้มีกระต่ายระบายอารมณ์ของคุณแม่ไหม
ใช่ Right
ใช่ปะ
okay
กระต่ายที่ระบายอารมณ์อุ้ยแบบนี้แบบนี้
อันนี้อันอันนี้เลย
เนี่ยเขาเขาถืออย่างนี้เลยใบถือ
มันอยู่ในถุง
ถือใช่ในเรื่องอ่ะเขาชอบถือแบบนี้แล้วก็โอ้ย
พ่อมันน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ
ใช่น่ากลัวอยู่
มันมีเรื่องน่ากลัวด้วยกับแบบเนี้ย
ใช่ มีอะไรอีกไหมแม่กิฟได้ยัง
เด้อ
แม่กิฟได้สิ่งนี้ สิ่งนี้ก็คือ slide mirror อ๋อเปิดออกมาเป็นมินจก เปิดออกมาเป็นกระจก
พี่ไว้ขอดูหน่อย
บิงบิง บิงของพี่ไบค์เขา
หนูขอ
บิงยาบิงยา
หนูอยากได้มาก
บิงยายาหยุดก่อนอย่าแย่งกัน
หนูอยากได้มากอ่ะ
หนูอยากได้แล้วหนูเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเปล่าล่ะ
พันแท้ที่
งั้นพ่อถามสองข้อแบบยากเลยนะ
อือหือ
นี่ นี่ตัวข้างหลังนี่ ตัวนี้ชื่ออะไร
เอิมหน้ากากแอคชั่น
หน้ากากแอคชั่นมาตอนไหน
มาตอนที่ชินจังดูการ์ตูน่
ใช ถูกต้องนะข้อหนึ่งผ่านนะตัวนี้ชื่ออะไร
บุริบุริไซมอน
อะไรพูดไม่ชัดเลยเอาใหม่
บุริบุริ
บุริ
ไซมอน
มาตอนไหน
มาตอนที่เป็นเรื่อง
จริงป่ะ
เป็นเรื่องคืออะไร
น่านผิดอดอด
เรื่อง
ไปอดแล้วตายแล้ว
โอเคได้ อยู่แล้ว
หลอกเล่นงั้นมีข้อหนึ่งข้อนี้บุริบุริไม่ผ่านงั้นไปดูข้อ ข้อสุดท้าย บิงดูชินจังมาแล้วทั้งหมดกี่ตอน
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบตอน
หุ้ย ถูกอ่ะเก่งมากงั้นพอจะถามอีกข้อหนึ่งนะชินจังตอนที่มีคนชอบดูหรือว่าตอนที่มีคนดูเยอะที่สุดชื่อตอนว่าอะไร
หนูชอบตอนที่ชินจังกินเห็ดมันทึตะเกะ
อ๋อ ตอนที่เห็ดมัตสึทาเกะหายไปมีแค่ชิ้นเดียวใช่ไหมใช่ตอนนี้แหละ
ตอนนั้นน่ะ
มียอดวิวสูงมาก
ไป
แล้วก็มีตอนหนึ่งที่ไบร์ทชอบที่มันร้องว่าร้องว่าไงไบร์ทบิงเราเราเราที่ไหลลงมาจากหิมะ ใช่
น่ารำคาญสั่งสอนสักหน่อยดีไหมเนี่ย
หมาม่า
ชินจัง ไปเล่นที่ไหนมาเหรอหมาม่าเป็นห่วงมากเลยนะ
ขอโทษครับหมาม่า
มีลูกแล้วเหรอเนี่ย
ป๊าป๊ามีคนมาจีบหมาม่าด้วยล่ะ
เอ๊ะ
เรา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 
ขอโทษครับ
คิดจะมาจีบพี่นานาโกะน่ะมันยังเร็วไปร้อยปี
<laughs> ขอบคุณนะชินจัง
มีอะไรเหรอ
มีคนจีบนานาโกะแล้วชินจังก็พูดว่าอะไรเร็วไปอะไร
มันยังเร็วไปหรือว่าปี
ใช่ถูกต้องไปงั้นไปกดได้น้องบิงผ่านบททดสอบ ความเป็นแฟนพันธุ์แท้อันนี้นะ เราเราเอาสีนี้นะสีชมพูมั้งนะ นี่คือของรางวัลแฟนพันธุ์แท้ชินจัง น้องบิงผ่านบททดสอบนะครับ ได้เงินรางวัลไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือห้าร้อยเยน ขอให้น้องบิงได้สีชมพูนะครับเราเราไม่เอาหมูนะบิงเราไม่เอาตัวนี้นะ เอาแล้ว ลุ้นแล้วเรามาแกะกันหน้ากล่องเลยครับแม่กิฟช่วยแกะหน่อยให้แม่กิฟช่วยแม่กิฟแม่กิฟจะกินเบียร์ชินจังเหรอ
ไม่อยากได้แก้ว
อ๋อ
จะหนูกินเบียร์เอง
อ๋อแก้วที่นี่มีลายเหรอที่พ่อแบงค์เคยซื้อเป็นแก้วไม่มีลายนะ อ๋อนี่นี่คือเบียร์ชินจังมีลายให้สะสมด้วย ไม่ใช่แก้วเปล่าๆหรือว่าเป็นสติกเกอร์ก็ไม่รู้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแกะดูได้ ตอนนี้เราแกะอันนี้ออกมาแล้วลุ้นกัน แม่ลุ้นกัน เราเราลุ้นให้เป็นตัวนี้สองอันนี้ สองอันนี้เป็น secret เฮ้ย แม่บิงได้ของดีอีกแล้ว ทำไมบิงได้ของดีอ่ะเฮ้ย ทุกคนเราได้ของดีชินจังกับ กับขนมอะไรนะขนมอะไร
ขนมอะไร
ขนมอะไร
ขนมช็อกโกบี
ชินจังกับขนมช็อกโกบีโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ
คนหล่อ คุณแม่อยากได้อะไรอ่ะ แฟนพันธุ์แท้หรือเปล่า
พ่อแบงค์เหลือเหรียญอีกไหม
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
โอเคค่ะ น้องไบร์ทคะอยากได้อะไรอีกคะลูก
อยากได้ชินจังอีก
กาชาปองเหรอ
ใช่
โอ้โหวันนี้แบบชินจังนานๆเจอทีเนาะร้านชินจังปีหนึ่งเจอแค่ครั้งเดียวเองเนาะงั้นก็ ก็ช่วยไม่ได้เนาะ ไม่รู้จะช่วยยังไง อ้าวปิดเหรอ
หมด
ปิด
หมด
หมดตู้นี้หมดงั้นก็ต้องเป็นเป็นเป็นตู้นี้ไหม
ได้ตัวนี้
ตู้นี้ไหมเนาะแต่ว่าไม่เอาลิงนะ โอเคหยอดเลยครับหมดไหมอุ้ยตู้นี้เหลืออยู่แค่สิบลูกเอง อยากได้ตัวนี้ร้องไห้อะเนาะหรือไม่ก็โบจัง อันนี้โบ อันนี้ได้อันนี้ได้ พ่อขอหยิบได้ไหม
โบ
เฮ้ย เราต้องยืนไว้อะไรสิบนาทีเพราะว่าเราได้ตัวนี้ทุกคน มีตั้งหลายตัวทำไมเราได้ลิงอ่ะ
มันคือตัวอะไรกัน
อย่างนี้ยอมได้ไหม ยอมได้ไหมยอมไม่ได้ใส่ใส่เหรียญเข้าไปอีกมันยอมไม่ได้จริงๆขออย่าให้ได้ลิงอีกนะลิงอีกนี่คือเราร้องไห้เลยนะ
จริงอ่ะ
อุ้ยทุกคนเนี่ยเรากดได้ลิงจริงๆพ่อแบงค์มองเห็นเข้าไปข้างในมันเป็นลิง
อย่าอย่า
มันเป็นลิงตัวเนี้ย อุ้ยนี่เราบินมาถึงญี่ปุ่นน่ะเราเพื่อเราเพื่อจะได้ลิงเหรอ เราจะเอาชินจังนะเราไม่เอาลิงอุ้ยอันนี้ได้
ชินจังชินจัง
ไม่ใช่ตัวนี้หรือเปล่าผู้หญิงหรือเปล่า
ชินจัง
หรอ เราจะเอาชินจังนะเย้ ดีใจด้วยนะไบร์ทได้ของแท้แล้ว
จัง
ไหนดูให้ดูให้แน่ใจก่อน
อันนั้นเรือ
นี่
เรือมา อะไร
บิงครับได้ชินจังแล้ว ชินจังตัวน้อยในชุดสีแดงกางเกงสีเหลืองรองเท้าสีเหลือง คิ้วเขาจะใหญ่มากเลยเนาะชินจังอะไบร์ทดีใจไหม
ใช่ ได้ชินจัง
และไอตัวที่เราเศร้าอะตัวเศร้าอยู่ไหน
ลิง
ตัวเศร้าเป็นลิง
จริงเหรอจริง
จริง ตัวเนี้ยตอนที่เราเปิดได้อะบิงยังไม่มาพี่ไบร์ทเกือบร้องไห้เลยเนาะเรายืนเศร้าอยู่หนึ่งนาทีเลย เนี่ยมันเป็นลิงบิง เนี่ย มันคือมันไม่เคยเห็นในเรื่องเลยเนาะ
แต่ว่ามันตัวใหญ่กว่าตัวอื่น
เราไม่เคยเห็นในเรื่องชินจังเลยตัวเนี้ย
ใช่
มายังไงอะ
ชินจังชินจัง
ฮิโรชิ
ฮิโรชิ ชิโร่
ชิโร่
หิมะ มิซาเอะ งั้นสำหรับคลิปนี้ช่องบิงไบขอลาไปก่อน
สำหรับคลิปนี้ ช่องบิงไบค์ขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลัง
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย